ภาพข่าวแบบเนี้ยเกี่ยวกับเรื่องของประเทศซาอุดิอาระเบียได้มีการปลดล็อกแอลกอฮอล์ออกทุกสำนักข่าวที่เป็นสื่อหลักของประเทศไทยนะครับ ต้นตอเนี่ยมาจากสำนักข่าวไทยมันดูน่าเชื่อถือคือผมเนี่ยถ้ามีข้อมูลข่าวสารผมก็แชร์ในเพจในเฟซส่วนตัวแต่ผมไม่มีคำบริพาทไม่มีคำด่าใดๆเลยนะผมพิมพ์แค่ว่าฮ่าฮ่าฮ่าอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ถ้าถามความรู้สึกผมคือผมเสียใจแต่ผมไม่ได้มีความคิดในการที่จะไปใช้คำพูดที่ไม่ดีหรือมีการวิพากษ์วิจารณ์นะคุณผู้ชมรู้ไหมผมแชร์ไม่เคยมีใครทักมาหาผมเลยปรากฏว่าผมก็ไปเจอข้อความที่คนแชร์กันข้อความนั้นบอกว่าซาอุดิอาระเบียเปิดล็อกขายเหล้าทำเป็นโวยวายลูกหลานมุสลิมขายเหล้าในเซเว่นไม่เห็นจะไปว่าอะไรในความรู้สึกของผมแต่ละคนเนี่ยแต่ละช่วงวัยเขาจะมีทางเลือกมากหรือน้อยไม่เหมือนกันต่างกันที่ประสบการณ์ต่างกันที่ connection ศาสนาคือการตักเตือนคำตักเตือนเนี่ยมีมากนะฮะแต่ให้เกิดความครบสมบูรณ์คือเมื่อเตือนแล้วอย่าทิ้งเขาไว้กลางทางอันนี้คือ concept ของผมอยู่แล้วอย่าเอาแต่ว่าอย่างเดียวต้องช่วยเขาด้วยตำหนิลูกหลานมุสลิมขายเหล้าในเซเว่นแล้วอย่าลืมช่วยเขาหางานที่ถูกต้องให้ด้วยนะครับจะดีมากซึ่งผมไม่ได้มี negative ในข้อความเหล่านี้เลยนะความหมายชัดเจนก็คือตำหนิลูกหลานมุสลิมว่าขายเหล้าในเซเว่นเนี่ยช่วยกันหางานให้เด็กๆด้วยนะแต่ก็มีบางคนแปลความหมายว่าผมไม่รู้ว่าแปลไปได้ไงบอกว่าการจำหน่ายสุรานะฮะในร้านสะดวกซื้อเป็นสิ่งที่ฮาลาลผมเพียงแค่ต้องการให้สังคมมุสลิมเนี่ยได้ช่วยกันในการอย่าทิ้งใครไว้กลางทางด้วยการตำหนิแล้วก็ปล่อยไว้เลยตำหนิแล้วทิ้งเขาไว้กลางทางเลยผมชวนคนที่เป็นผู้ใหญ่ด้วยกันถ้าท่านมีกิจการร้านค้าชวนลูกหลานมุสลิมที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อที่เขามีการจำหน่ายสุราเนี่ยมาทำงานด้วยเรามีข้อมูลที่กว้างเรามี connection เรามีเพื่อนเพื่อนกำลังเปิดรับสมัครพนักงานกระซิบบอกเด็กเลยเนี่ยเพื่อนบางนะมีงานที่สมัครตรงนี้นะหนูไปสมัครเซเว่นที่อำเภอควนโดนจังหวัดสตูลไม่มีสุราของมึนเมาและไม่มีอาหารที่ไม่ฮาลาลนี่คือสิ่งที่เป็นความพยายามผู้ใหญ่ในชุมชนเนี่ยเขาไปคุยกับเจ้าของร้านคือเนี่ยสังคมเนี่ยชุมชนเป็นชุมชนมุสลิมถ้าคุณเนี่ยไม่จำหน่ายสุราไม่จำหน่ายสิ่งที่ฮารอมนะ 1. คุณจะได้พนักงานที่ดีมากซึ่งเป็นลูกหลานของเรา 2. คนที่อยู่ในชุมชนเนี่ยเขาก็จะมาอุดหนุนคุณด้วยทางเจ้าของร้านเองก็ไปคุยกับทาง CP ทาง CP อนุญาตครับเห็นไหมนี่คือลักษณะของการที่เมื่อเห็นปัญหาแล้วไม่ได้พูดเพียงแค่ปัญหานี่คือปัญหาที่เห็นแล้วเนี่ยมี ความเมตตาในการที่จะหาทางออกให้กับเยาวชนเหล่านี้ด้วยเพราะอะไรเด็กๆเหล่านี้เขาเนียดจะไปขายสุราเหรอครับเขาเพียงแค่ไปหาริสกีไปหาปัจจัยยังชีพที่เด็กเนี่ยที่ต้องทำงานแปลว่าบ้านเขาแทบจะ 99% ยากลำบากครับไม่งั้นเขาจะทำงานทำไมมีเด็กที่ไหนล่ะอยากทำงานน่ะถูกไหมฮะถ้าพ่อแม่ส่งเสียได้อะแล้วถ้าบางบ้านเนี่ยพ่อก็เจ็บไข้ได้ป่วยหรือเป็นเด็กกำพร้าที่เติบโตขึ้นมาต้องสู้ด้วยตัวเองเนี่ยการไปใช้คำพูดในการตำหนิอย่างเดียวแล้วคุณไม่หาทางออกแล้วถ้าเกิดเขาออกจากงานแล้วเขาจะเอาที่ไหนกินมันคือการตำหนิที่ขาดความรับผิดชอบมันต้องช่วยด้วยหาทางออกให้เขาด้วย